สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้อยู่กับผมโก้นะครับ วันนี้เราจะมา unbox นะครับ นี่ Cervelo นะครับ Cervelo P Series นะครับ เป็นรถไตรรถ ที ที ที่หลายๆคนเคยเห็นแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาประกอบให้ดูกันครับว่า ในนี้ มีอะไรมาบ้างในเซตนี้นะครับ ตัวนี้นี่มาจากโรงงานเลยนะครับ ยังไม่เคยแกะเลยเนี่ย ยังไม่เคยแกะ ยังไม่มีใครเคยแกะเลยนะครับ เรามาดูกันว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะไปแกะให้ดูครับ แล้วจะประกอบให้ดูด้วย อันแรกที่เจอเลยนี่หลักอานกับเบาะนะครับ อยู่ข้างในนี้แล้ว วางไว้ก่อน ปึ๊บ อ่ะนี่มีถุงนะครับ ใส่อะไรอันนี้มันจะเป็นกระบอกน้ำกับเบนโตะอยู่ข้างใน แล้วก็มีผ้าพันแฮนด์นะครับ อ่าอันในนี้จะมีแฮนด์ครับ นี่ base bar อันนี้เป็น aero bar นะครับ เป็นของ ซิปบูก้า อันนี้ก็จะเป็นพวกน็อตนะครับต่างๆ แล้วก็ shifter ที่อยู่ข้างใน อ่า นี่มาแล้วครับ นี่ทั้งคันเลย เห็นไหมครับทุกคน นี่ อันนี้เป็นสเปค Ultegra นะครับ ชุด เกียร์ Ultegra แล้วก็เบรกจะเป็น Full Hydraulic เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกน้ำมันนะครับ อันนี้เราจะใส่บนแท่นแล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาแกะ bubble ออกกันนะฮะ นี่เราใช้กรรไกรนะครับ ไม่ใช้คัตเตอร์ เดี๋ยวเป็นรอย นะนี่นะครับ ก็เราพอเราแกะ bubble ออกนี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำด้านดำเงานะครับ นี่เป็นไซส์ห้าสิบหก ห้าสิบหกเลยนี้ ก่อนอื่นเลย เราก็จะใส่ แฮนด์ก่อนนะครับ แล้วก็ นี่นะครับก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เหลือรอปรับเซตค่า fitting นะครับ ตามสเปคคันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นสเปคชุดเกียร์ Ultegra นะครับ นี่จาน Ultegra สับจาน Ultegra ตีนผี Ultegra เฟือง Ultegra นะครับ แล้วก็ชุดเบรก หน้าหลังนี่นะครับ หน้าหลังตรงนี้เลย สองตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที อาร์ พี ตัว Full Hydraulic นะครับผม แล้วก็ตัวมือมือเบรกนี่นะครับนี่ ตัวก้านตัวนี้จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ จะเรียว aero ตรงนี้นะครับ จะมี grip ที่มือจับเต็มมือดีมากเลย ผมชอบมากเลยนะอันนี้ดูมันจับเต็มมือดี แล้วก็ตัว ชุด Handlebar นะครับนี่ Base Bar Aero Bar ทั้งสองเนี่ยนะครับเนี่ยทั้งสอง ชิ้นนี้เลยที่วางแขนตัวเนี้ยจะเป็นของ Zipp นะครับ Zipp Vuga นะฮะ แล้วก็ ใน ดีไซน์ใหม่ที่หลายๆคนชอบครับ ตัวหลักอานตัวนี้นะครับ จะดู aero มากมนๆอย่างนี้ครับ แล้วก็สิ่งที่เขา built-in มาเลยก็คือตัวจับกระติกน้ำด้านหลังตัวนี้นะครับ เราก็มาเลือกหากระติกน้ำที่เราชอบเราใส่กันได้เลยตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยเรื่องของ aerodynamic ทางด้านหลังนะครับ ให้อากาศมัน flow มากขึ้นแล้วก็สวยงาม ในส่วนของตัว bento box ที่เราจะใส่ Energy Gel Energy Bar ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยางนิ่มๆครับเนี่ย ก็หมดปัญหาเรื่องแบบถ้าเป็นบางคนที่ใช้เป็นกระเป๋าเนาะกระเป๋ามันก็จะเหงื่อ มีเกลืออะไรนี้ก็จะรูดไม่ได้ อันนี้ก็คือ เป็นยางนิ่มๆ เราก็แกะ ทำความสะอาดได้ง่ายมากเลย แล้วก็หยิบจับอะไรได้ง่าย ในส่วนของกระบอกน้ำนะครับ นี่ อันนี้จะทำออกมาให้เรียบเข้ากับเฟรมเลยนะฮะ เรียบมากทั้งสองข้างนี้ ก็จะออกแบบมาเฉพาะเฟรมนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะ หรือว่าใครๆที่มี พี สอง พี สาม ตัวเก่าอยู่ก็ใส่ได้นะครับ พี ห้า ก็ใส่ได้ครับ ตัวนี้นะฮะ ก็แกะง่ายๆครับ บีบตรงนี้ออกมานะครับปุ๊บ มันก็จะดึงออกมาแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้แบนๆนี่ แล้วก็ตัวฝาถอดความทำความสะอาด นี่นะครับ แกะได้ด้วย นะครับ ใส่น้ำหมุนกลับคืน นี่ อยู่ท่าเดิมนี่ aero มากๆ ใส่ง่ายฟึบ อยู่แล้วล็อกแน่นด้วยครับ ครับ แล้วก็ในส่วนของล้อเนี่ยครับ จะให้มาเป็น Vision Team สามสิบห้า ตัวนี้เป็นล้ออลูขอบสูง สามสิบห้า นะครับ ก็เป็นล้อที่เป็นสเปค standard ที่จะมากับรถ Complete ในสเปค Ultegra คันนี้นะครับ โอเค ดูแล้วหลายๆคนน่าจะ ดูแบบชอบเนาะสีนี้เป็นสีที่ แต่งง่าย ก็หากใครที่ ยังรู้สึกว่าสีนี้จะ มืดไปหน่อยนะฮะ ก็ มีบริการ wrap สติกเกอร์ให้ด้วยนะครับ นี่ โดยเพจโพคาร์ฟนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ สามารถนำรถมาไว้ที่ร้านได้นะครับ แล้วก็มา wrap สติกเกอร์มาดีไซน์สีกันได้ที่นี่เลย ครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจจะซื้อจักรยานกับทางเรานะครับ เรามีบริการ full fitting ให้นะครับผมมูลค่า ห้าพัน บาท แล้วก็ full service ให้ สอง ครั้งนะครับผม สอง ครั้งเลยนะฮะ แล้วก็มี follow up fitting ให้ แล้วก็ service หลังการขายนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทางด้านอุปกรณ์แต่งทุกอย่างเลยนะครับ ผมจะ modify รถจะปรับเซตตกแต่งอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับความชอบของเราเลย เราสามารถดีไซน์ให้คุณได้นะครับ ใครที่สนใจ จะใช้บริการกับทางเรา ติดต่อได้ทางที่ Facebook Trihub นะครับผม แล้วก็แอดไลน์ Trihub นะครับผม หรือใครที่จะช้อปปิ้งออนไลน์ช้อปปิ้งได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไตรฮับ ดอท สโตร์ นะครับสำหรับผม วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ใครสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ